ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
วันนี้เรามาฝึกทักษะการตัดต่อคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบ ทำเป็นแน่นอนจ้า
ยัง ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปแบบนี้ไว้อีกคลิปนึงค่ะ ที่จริงเราใช้ตัวเราเองในการถ่ายก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราอยากให้เพื่อนเราเป็นแมงหวี่ หลังจากนั้นเพื่อนๆทำแบบนี้เลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
พออย่าง
ยัง
พอ
เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเลื่อนเคอร์เซอร์ไปตำแหน่งที่เรากำลังจะเอามือตบแมงหวี่ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการที่จะใช้แมงหวี่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จิ้มที่คลิปแมงหวี่หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน กดค้างที่แมงหวี่แล้วลากคลิปไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จากนั้นจิ้มที่คลิปแมงหวี่หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการค่ะ กดค้างที่ตัวคนแล้วระบายสีได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวแมงหวี่นะคะ แล้วย่อขนาดให้เล็กลงค่ะ ลากไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราเอามือตบแมงหวี่ค่ะ ที่เราแบ่งแยกเอาไว้ตอนแรกนะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้ง แล้วกดแบ่งแยกค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วขยายให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ปรับสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ตามคลิปได้เลยนะคะ ออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆกด Keyframe ค่ะ แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อย กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองนะคะ แล้วลากอย่างนี้เลยค่ะ ลากออกมาเลย นี่ ลากให้ปิดตัวแมงหวี่ให้หมด หลังจากนั้นกดตรงนี้ค่ะ แล้วกดเครื่องหมายถูก ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ แล้วตัวแมงหวี่ข้างหลังนี้นะ หลังจากที่เราทำ keyframe เสร็จแล้วอะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เราทำ keyframe ใช่ป่ะ พอมือเราตีเสร็จแล้ว ตรงเนี้ยเราไม่ใช้งานแล้ว กดแบ่งแยก ด้านหลังเนี้ยกดลบทิ้งได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ยัง ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย